น้องตูมเลยน้องตูมเด้ดูน้อง
โอ้ ออกเปล่า
น่ารักว่ะ
อ๋อเด็กมันเรียกร้อง
เฮ้ยพี่ละลอดิเดินดิเดินดิมัวแต่ดูอยู่อย่างนี้นั่นน่ะ
อยากมา
เออมึงไม่เห็นหรือไงอีอ้วนข้างหน้าก็ไม่เดินน่ะฮะ
อะไรอะไรใครคุยกับพี่ฮะ ใครคุยกับพี่
เออกูกำลังเดินอยู่ไม่เห็นไงวะแม่ง
ไม่ไหว
เดินผ่านมาแล้วก็เดินผ่านไป เดินผ่านครูกูอย่าสบตาใคร ก็เอเอมันร้อนร้อนร้อนพวกกูน่ะร้อนร้อนร้อนเอเอมันร้อนร้อนร้อนพวกกูน่ะร้อนร้อนร้อนพวกกูน่ะร้อนร้อนร้อนเอเอมันร้อนร้อนร้อนพวกกูน่ะร้อนร้อนร้อน
ขอทางหน่อยครับโทษครับโทษครับเนี่ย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 ไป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 เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าเร็ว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  เร็ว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 
โอ้น้องน้องครับน้องครับใจเย็นๆกันนิดนึงนะครับน้องใจเย็น
พี่ พี่คือใครอ่ะพี่ยามอ่ะ
ทุกคนเขาร้อนกันหมดอย่านะครับ อย่านะครับ
อย่าจับผม
อย่านะครับน้องใจเย็น
อย่าจับผม
เฮ้ย ฟังกันหน่อยดิไอ้น้องคนนั้นน่ะ กลับไปที่เดิมไป
อย่าจับผม
อย่านะครับน้องใจเย็น
อย่าจับผม
เฮ้ย ฟังกันหน่อยดิ
อย่าจับผม
อย่านะครับน้องใจเย็น
อย่าจับผม
เฮ้ย ฟังกัน